ถ่ายรูป ตอนนี้ผมเป็นใครผมชื่อผมผมเป็นใคร ชื่ออาชาผม แบบนี้ผมบอกว่าทำไมผมไม่ต้องถ่ายรูปด้วย
บ้านครับ
คลิปนี้คือคลิปผมเปิดหน้าผม
จะเกิดขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
คนนี้
ลูกสาวกับสามีมักจะทะเลาะกันบ่อยครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่ จนกระทั่งครั้งล่าสุดนะครับลูกสาวกลับมาบ้าน
ถือว่า
สามีมาตาม ญาติๆก็คิดว่าก็คงจะทะเลาะกันตามปกตินั่นแหละเหมือนกันทุกๆครั้ง สุดท้ายไม่คิดว่าจะถึงขั้นลงมือฆ่าและก็ผูกคอตายกัน
พิมพ์มาพิมพ์มาเลย เสร็จแล้ว
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องดูแลหลานต่อไป
เสร็จแล้ว
เพราะทั้งหลานเนี่ยก็จะต้องกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ด้วยฟังคุณแม่เปิดใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ผมว่า
บ่กำพร้าผมพ่อแม่อยู่เบิด
บ่มี บ่มีผิดใจก็คุยธรรมดา กลับมาบ้านก็เฮ็ดธรรมดา ก็คือหาข้าวให้ผัวกินธรรมดา บ่มีแบบทะเลาะตุ้งตั้งเดะ
อันนี้ผมว่าผมเป็นคลิปต่อครับไอ้ที่ชื่อผมเองครับ
เอาที่ที่
นะครับอันนี้ผมว่าอันนี้
หลานชายออกไปแล้วแม่ก็เลยเข้าไปถามลูก
อันนี้คนนี้คนนี้คือผมเองครับ
ว่าเหมยที่เขาเว้าว่าเหมยมี
ผมมาจะช่วย
ผู้ชายใหม่น่ะแม่นบ่แม่ถาม
ลองลองช่วยผมตัด
ลูกก็ เทิงไห้เทิงเว้าบ่แม่นแม่บ่มีผู้ใดเข้าใจเหมยเลย
P S U S สิบ สองสิบ
มันน่ะหาเรื่องเหมยลูกก็ว่าจั่งซี้
เรียบร้อย
แสดงความ